ทาดา ตอนนี้นะครับเราโอ้โหหัวยุ่ง เราอยู่กันที่เสม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลัง ตามตระเวนถ่ายรูปกันอยู่นะครับ แต่ว่า คนบางคนเนี่ย เขากำลังหา location ดีๆในการถ่ายรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู
ไม่ได้นะ
ดูดิทำอะไร
อะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
ก่อน น้องกอนเอาใหม่น้องกอนเอาใหม่
ตอนนี้อยู่กับ บอสครับ แอนนี่ เดทและกอนครับ ตอนนี้ก็กำลังหามุมถ่ายสวยๆบนโขดหินกันอยู่ นะ แล้วก็ อุ้ยน้ำตอนนี้น้ำที่เสม็ด ขึ้นลมปกติครับขึ้นลมแรงปกติ ไม่แรงมากแล้วก็ หัวยุ่งมาก ไม่แรงมากแล้วก็น้ำใสไม่มากแต่ก็พอเล่นได้ครับวันนี้เรายังจะไม่เล่น ทะเลกันแต่ว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะตื่น ขึ้นมาหรือเปล่าเล่นกัน อ่ะเอาเป็นว่าดู สองคนนี้เขาถ่ายรูปกันไปก่อน
พี่แอนบอกว่ากูโพสต์กันขนาดนี้ละ
นี่ทาครีมกันแดดมาไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนกลางวันนี้โดนแดดเผาไปเรียบร้อยแล้วยังไง เจอกับ พวกเรา อีกหลายๆเรา ทุกคนได้อีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ช่วงตอนกลางคืนเลยนะครับ ตอนกลางวันนี้พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
แนทเป็นบ้าพูดคนเดียว
นะ มีคนบอกเป็นบ้าพูดคนเดียว
ถ่ายตอนเขาเตะน้ำให้หน่อยดิ
คนบอกเป็นบ้าพูดคนเดียว
แนทเป็นบ้าพูดคนเดียว
คือบางทีแล้วเนี่ยการที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยไป Socialcam มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลปะ ใช่ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนคืนแล้วกันนะครับ